อยู่บางโพก็ถึงกับบางโพ โอ้ โอ้โอ้ยคิดถึงบางโพ
อยู่บางบางแล้วไม่ได้อยู่บางแสนก็ไม่เป็นสุขอยู่พอทั้งความสนุกมันเก็บมันสุขไม่เหมือนบางโพ
บรรยากาศแห่นาครอบโบสถ์ครับ
อยู่บางแสนแล้วไม่ไปอ่อนอยู่บางสาวสาวทำเป็นโตอยู่บางใหญ่แล้วไม่บางโพไม่เหมือนบางโพไม่รู้เป็นไง อยู่บางน้ำเพื่อนหน้ากันหมดอยู่บางโพที่มันกันยากอยู่บางรักไม่มีราคาอยู่บางไหนก็ไม่เหมือนบางโพ อยู่บางอ้อทะเลาะกับพี่อยู่บางเพลงก็เชื่อกับแม่อยู่บางโพอยากได้ผัวแก่ถ้าจะแย่ต้องกลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ ใส่ไรจ้า เฮ้ คิดถึงพี่หน่อยที่ใส่ใส่คิดถึงพี่ที่อยู่ทางบ้านคนที่ใช้เลยมาเดินมาเดินที่เห็นบางโพ จากบางโพไปเสียนาที่บ้านเสีย
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดบอนศรีสมบูรณารามครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม เป็นภาพบรรยากาศครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ ผู้ทำงานไทยบ้านพัดถิ่นครับผมเป็นกำลังใจให้สุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับ บรรยากาศนะครับแห่นาครอบโบสถ์นะครับ วัดม่อนศรีสมบูรณารามครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
อาจารย์นักดนตรีชอบด้วย สุดยอด คิดถึงพี่ตอนที่ใส่ใส่คิดถึงพี่ที่เที่ยวทางมาคนที่ใช้ยังไม่ได้มาล้อแต่ก็มาเล่นสีเย็นบางโพ จากบางโพไปเสียตนาที่บ้านฉันเลยเป็นโกกลับมาเป็นสาวบางโพโอ้โหโอ้โหมันโกจริงๆ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพอยู่บางโพจะกลับบางโพอยู่บางเซนจะกลับบางโพ อยู่บางซ้อจะกลับบางโพอยู่บางจะกลับบางโพ
แห่นาครอบโบสถ์ครับ
อยู่บางนาจะกลับบางโพอยู่บางโพจะกลับบางโพ อยู่บางอ้อจะกลับบางโพอยู่บางพลีก็จะกลับบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
รถแห่สองคันครับประชันกันครับผม
เป็นของมาเป็นหุ่นมาแต่เรา แต่ต้องมาแม่หุ่นปาดาราโกสิบปมาชมคือทะเทน้องอายสมอยางอายต้องเอาน้ำหัวสาวสมอยางอายต้องเอาน้ำหัวสาวกับเกงในสีขาวมาเป็นหายแค่น้องโอ้ ละนา
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดม่อนศรีสมบูรณารามครับ
มาแต่ใจน้องอายกับเกงลีวายซื้อมา
แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดม่อนศรีสมบูรณารามครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ เด็กๆมาทำอะไรกันครับ FC ครับมารอเก็บกะลาพึกครับสองฟังแล้วครับรอเก็บกะลาพึกครับเตรียมตัวเตรียมตัว แห่นาครอบโบสถ์ครับวัดม่อนสมบูรณารามครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม
แต่โตมาแม่หุ่นปาดาราโกแต่โตมาแม่หุ่นปาดาราโกสิบหัวมาชมคือทะเทน้องอายสมอยางอายตอนว่าน้ำผู้สาวสมอยางอายตอนว่าน้ำผู้สาวกับเกงในสีขาวมาเป็นหาแค่น้อง โอ้ ละนา กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้องอายรู้ใส่แบบสบายเราไปแล้วต้องมา โอ้สีเย็นน้องเราเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้สีเย็นน้องเราเห็นแล้วอย่าหัวเราะโอ้พระคุณรู้หลอกลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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  โอ้ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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  ช้าช้า มันตรงมันตรงมันเต็มระบบเรือโทเรือแทนมันอดจะโทษไปนั่งแต่ตัวผู้สาวเขาที่เขาเรื่องออกช่วงไปในงานมาการสถานสันหลังเข้าลงไอ้สันก็อกเกิดเดือนขึ้นอีกเป็นสองเดือนแค่ละเนาะ เขาคงสิขันสมองสียอมันก่ออ่อนกันและแต่สีเฮ็ดกันลบทำมาอย่างที่พักที่บ้านใจ ให้สุขให้สันมันเอาบุญยาวตาเด้อทำไมได้ขึ้นสวรรค์สั้นแต่เออในเด้อยามเธอไปคิดฮอดอายแม่เด้อ อยากเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดเด้ ถ้าเอออายแม่เด้ออยากเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นซื้ออายเบาๆในเดินยามเธอไม่เห็นชาวบ้านก็ด่าปากก็ล้อบ้านหลังเขาหวังใจต้องมันจะบ้าบางเรื่องทุกคนมันจะเล็กใจ เพื่อตายบ่ดาตาตาบ่พาบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มีอีหยังให้เราแต่กูกับเจ้าบ้านภูเขามาแต่ มือได้นี่ละคนสิเปิดจะทำการแสดงกินตั้งแต่เปิดรอใจกินแล้วจะไม่ทะเลใจ สันที่มีแม่แสดงมีที่ยังนึกไปแล้วได้ถึงสวรรค์สั้นใหญ่เวลาแต่เดินกับเธอ กินฮอดอายแต่เด้อ อยากเธอกอดกันกับเขา ให้กินฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดเด้ เออตายแต่เด้อ อยากเธอคือสวรรค์น้ำเขา เออสุดท้ายเบาๆแต่เดินน้ำเธอไม่แห้ง คิดฮอดอายแต่เด้อ อยากเธอกอดกันกับเขา ให้คิดฮอดแฟนเก่าที่เคยกอดเศร้ากอดแด
ขอบคุณนะครับการรับชมเชียร์เจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีมีความสุขครับผม
เอิ้นอายแน่เด้ออยากเธอคือสวรรค์